บ้านฉันมีสนามแม่เหล็กเงินคำสั่งจิตง่ายๆ ที่ทำได้ทุกเช้า คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางบ้านแค่เดินเข้าไปก็รู้สึกอบอุ่น มั่งคั่ง น่าอยู่ นั่นไม่ใช่แค่เพราะการตกแต่งครับ แต่เป็นเพราะสนามพลังงานที่เจ้าของบ้านปล่อยออกมา ในทางฟิสิกส์ทุกสิ่งคือพลังงาน รวมถึงความคิดคำพูด และความรู้สึกของเรา และในศาสตร์ hypnotherapy กับ NLP ก็ยืนยันว่า จิตของเราสามารถเปลี่ยนพลังงานรอบตัวได้จริง บ้านของคุณจึงสามารถกลายเป็นแม่เหล็กดูดเงินได้ ถ้าคุณโปรแกรมจิตตัวเองในทุกเช้า ด้วยคำสั่งจิตบวกที่สร้างพลัง เริ่มต้นทุกเช้าด้วยการยืนกลางบ้าน หลับตา สูดลมหายใจลึก และพูดประโยคนี้กับตัวเอง บ้านของฉันคือสนามแม่เหล็กเงิน ทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่ง เงินทองและโอกาสไหลเข้ามาที่นี่ อย่างง่ายดายและต่อเนื่อง การพูดซ้ำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายครับ แต่มันคือการเขียนโปรแกรมใหม่ให้จิตใต้สำนึก เหมือนที่ดรโจดิสเพนซาเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายใน คุณจะเปลี่ยนความเป็นจริงภายนอกได้ โอปราห์วินฟรีเคยย้ำว่าเธอเริ่มต้นทุกวันด้วยการขอบคุณสิ่งรอบตัว และสิ่งที่เข้ามาก็ตอบสนองพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นเสมอ คำพูดของคุณคือคำสั่งให้จักรวาล บ้านของคุณคือฐานพลัง และจิตของคุณคือแม่เหล็ก จงสร้างบ้านให้ดูดซับด้วยการสั่งจิตทุกเช้าแบบตั้งใจ ไม่ต้องรอของขลัง แค่คุณเชื่อในพลังของตัวเอง ก็เปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นศูนย์กลางโชคลาภได้ และนี่คือความรู้ดีๆ จากช่อง Coach Johnny โปรดติดตามเราต่อในคลิปต่อไป